สวัสดีจ้า มา มาพบช่องสุนันท์ ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้กิน กินพี่สุพากินตำตำแซลมอนนะทุกคน เป็นตำแซลมอนเด้อ เห็นไหมทุกคนตำแซลมอน เราก็มีผักมีพริกหวานหั่นเป็นชิ้น แล้วก็มีหอมแดงเจียว เม็ดกระถินมาโรยเป็นตำนะคะทุกคน มีเม็ดกระถิน หอมแดงเจียว นะกินกันเลย เป็นตำ ไม่ได้เจอกันนานนะห่างหายไปนาน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้ช่องสุนันท์ ชาแนลหน่อยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้ะ สวัสดีเพื่อนๆในประเทศต่างประเทศประเทศลาวต่างประเทศเด้อ มามากินด้วยกัน ตำแซลมอนแซลมอนชิ้นแบบนี้เลยเด้อ ไปซื้อมาแล้วก็มาตำ เข้ากับน้ำยำดีมากแล้วก็โรยเม็ดกระถินอีกสักหน่อยก่อน โรยหอมแดงเจียว มาทุกคน มาแซ่บๆกับปิสุเลยเด้อวันนี้ใช้ช้อนเด้อ พริกหวาน แซ่บครับ ผักกระจอง แซลมอนตักใส่เลย หอมแดงเจียว แครอท คำใหญ่ๆเลย เนื้อหวาน แซลมอนสดๆเลยนะทุกคน เป็นตำเหลาแซลมอนนะทุกคน มีแต่แซลมอนกับ นี่เป็นตำเหลา ผักสดกรอบๆแตงกวา อืมกรอบ เนื้อแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ อร่อยมาก ผักกรอบมาก อืม อืมเลย แซ่บ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ